It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้อยู่กับจิ๊บนิออนนะคะ ในกาแฟแก้วที่ 145 วันนี้นะคะ จิ๊บอยากจะชวนคุณผู้ฟังพูดกันถึงเรื่องของความท้าทายนิดนึงค่ะ ในทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือตัวองค์กรเองเนี่ยค่ะ จะต้องเผชิญกับความท้าทายที่มากมายหลายด้านเลยทีเดียวถูกไหมคะและหนึ่งในความท้าทายโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการคนนะคะ หนึ่งในสิ่งที่มีความท้าทายมากๆก็คือเรื่องของการสรรหาและคัดเลือกคนที่เก่งๆ คนที่ใช่ มีความเป็นมืออาชีพเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราค่ะ แล้วก็นอกจากที่จะดึงดูดและสรรหาคนเหล่านี้เข้ามาได้แล้ว ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการที่จะรักษาคนเหล่านี้ให้อยู่กับองค์กรของเราไปนานๆค่ะ ซึ่งคำถามที่เกือบทุกท่านมีคำถามเช่นเดียวกันคือ เราจะดึงดูดและรักษาคนเหล่านี้ให้อยู่กับเราไปนานๆได้อย่างไรนะคะที่ LinkedIn เนี่ยค่ะ เขามีการให้ความสำคัญในเรื่องของพนักงานระดับท็อปหรือ Talent ขององค์กรเนี่ยเป็นความสำคัญอันดับแรกขององค์กรเลยค่ะ และด้วยเหตุนี้เองนะคะ ทาง LinkedIn เนี่ยก็ได้ทำงานวิจัยนะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ได้ทำการศึกษา แล้วก็ทำความเข้าใจอย่างใกล้ชิดมากๆว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่มันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่องค์กรจะต้องทำเพื่อที่จะได้ทั้งดึงดูดรักษาและส่งเสริมบุคคลระดับท็อปๆเหล่านี้ค่ะ ให้อยู่กับองค์กรไปได้อย่างยาวนานนะคะซึ่งผลของการวิจัยที่ออกมานะคะ หนึ่งในสิ่งสำคัญมากๆที่พนักงานเหล่านี้มองหาจากองค์กรเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของการได้ค่าตอบแทนที่สูง การมีตำแหน่งดีๆ แต่เป็นความคาดหวังในด้านของสภาพแวดล้อมและวัฒนธรรมที่ดีในการทำงานค่ะ หรือพูดในอีกทางนึงนะคะ พนักงานระดับท็อปๆเหล่านี้ค่ะ ที่มีความเป็นมืออาชีพ เขารู้สึกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาจะต้องทนอยู่กับองค์กรที่มีวัฒนธรรมในการทำงานที่แย่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเงินเดือนหรือค่าตอบแทนที่สูงก็ตาม เพราะฉะนั้นนะคะ อีกคำถามหนึ่งที่ตามมาก็คือว่า แล้วอะไรคือสิ่งที่องค์กรสามารถทำได้ เพื่อที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรให้กับพนักงาน ให้พนักงานรู้สึกว่าเขาอยากทำงานให้กับองค์กรที่เขาอยู่ หรืออยากที่จะเข้ามาทำงานด้วยกับองค์กรนี้ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการที่พนักงานเหล่านี้เลือกที่จะอยู่กับองค์กรไปยาวๆนะคะ และไม่ว่าองค์กรจะมีวัฒนธรรมแบบไหนมีอยู่ 3 สิ่งสำคัญค่ะ ที่องค์กรสามารถทำได้เพื่อที่จะส่งเสริมให้วัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ยมีความชัดเจน เข้มข้น และแข็งแรงมากขึ้น และที่สำคัญสามารถตอบโจทย์พนักงานที่ใช่ของเราได้อย่างตั้งใจด้วยค่ะ ข้อแรกนะคะ คือการที่เราเลือกที่จะลงทุนกับตัวพนักงานค่ะ เพราะสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆที่จะส่งผลต่อการตัดสินใจของพนักงานเนี่ยค่ะ ว่าเขาจะอยากอยู่กับองค์กรนี้นานแค่ไหน ก็คือเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ สวัสดิการ แล้วก็ well-being ของพนักงานค่ะ แต่ว่าที่น่าสนใจไปกว่านั้นค่ะ มีสิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นอีก 3 อันดับนะคะ ที่เป็นเรื่องที่จับต้องได้ยากกว่าเรื่องของสวัสดิการนี้เสียอีกค่ะ ก็คือเรื่องที่พนักงานเหล่านี้ค่ะ เขาได้บอกว่าเขาจะรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้าที่ทำงานของเขาเป็นที่ที่ส่งเสริมให้เขามี work life balance แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการทำงานค่ะ อันที่2ก็คือการที่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยได้อยู่ในองค์กรที่มีวัฒนธรรมที่ส่งเสริมให้เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเป็นอันดับ3นะคะ ก็คือการที่เขารู้สึกว่างานที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันนี้หรือองค์กรที่เขากำลังทำอยู่กำลังสร้างผลกระทบเชิงบวกบางอย่างต่อสังคมค่ะ นอกจากนี้นะคะ อีกเรื่องนึงของเรื่องของสวัสดิการหรือสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะชอบมากๆเลย ถ้าเกิดว่าองค์กรนั้นมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิพิเศษประโยชน์บางอย่าง อย่างเช่นเรื่องของการที่มีอาหารกลางวันฟรี มีห้องกิจกรรม มีเกมรูม แต่ผลการวิจัยเนี่ยค่ะ ได้บอกว่าสิทธิพิเศษเหล่านี้ที่เป็นไอเดียที่หลายคนชอบเนี่ย กลับเป็นปัจจัยที่เล็กน้อยมากๆที่จะส่งผลต่อการตัดสินใจของคนที่เป็นพนักงานระดับท็อปๆเนี่ยว่าเขาอยากจะอยู่ต่อกับองค์กรนี้หรือเปล่านะคะและในอีกทางนึงนะคะ พนักงานเหล่านี้เนี่ยค่ะจะรู้สึกพึงพอใจมากกว่าถ้าองค์กรให้ความสำคัญกับสิทธิพิเศษหรือสวัสดิการอย่างในเรื่องของ Learning and Development Program ให้เขาได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองและเติบโตขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งโอกาสในการทำงานด้านอาสาให้กับสังคมค่ะ และในข้อที่2นะคะ คือการที่เราจะต้องใส่ใจกับ value หรือค่านิยมทั้งขององค์กรและของตัวพนักงานเองค่ะเนื่องจากว่าค่านิยมเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นตัวบ่งบอกถึงหัวใจหลักหรือความเป็นตัวตนขององค์กรเลยค่ะว่าองค์กรนี้ให้ความสำคัญและ value กับอะไรนะคะและสิ่งนี้ค่ะจะเป็นสิ่งสำคัญเช่นการที่จะสื่อสารออกไปเพื่อที่จะดึงดูดและรักษาคนที่ใช่ไว้กับองค์กรค่ะ จากผลสำรวจค่ะพนักงานถึง 71% นะคะจะให้ความสำคัญแล้วก็พิจารณาในเรื่องของ mission แล้วก็ value ขององค์กรมากกว่าการพิจารณาเรื่องค่าตอบแทนหรือเงินเดือนเสียอีกค่ะซึ่งนั้นหมายความว่าถ้าองค์กรนั้นมี mission และ value ที่ตรงกับสิ่งที่เขายึดถือเขาก็จะสนใจแล้วก็อยากที่จะทำงานด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะในขณะเดียวกันค่ะมีพนักงานอีกถึง 39% เลยนะคะที่เขาเนี่ยจะเลือกที่จะออกจากงานค่ะถ้าหากว่าองค์กรหรือนายจ้างที่เขากำลังทำงานด้วยให้เขาทำในสิ่งที่มันขัดแย้งกับคุณค่าของเขาเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อที่จะดึงดูดให้พนักงานเก่งๆแล้วก็เป็นคนที่ใช่สำหรับองค์กรด้วยเนี่ยการมีชุดค่านิยมขององค์กรที่ชัดเจนจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะและสำคัญไปกว่าการที่มีอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยองค์กรมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่จะต้องสื่อสารเรื่องเหล่านี้ออกไปให้ชัดเจนกับพนักงานตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาสมัครกระบวนการคัดเลือกไปจนถึงกระบวนการ onboarding และมากไปกว่านั้นนะคะเราจะต้องมั่นใจด้วยว่าชุดค่านิยมเหล่านั้นที่เราสื่อสารไปตั้งแต่ต้นกำลังถูกนำมาปฏิบัติใช้จริงและเกิดขึ้นจริงในการทำงานภายในองค์กรค่ะ มาถึงข้อที่ 3 แล้วนะคะ ข้อที่ 3 นี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่มีความสำคัญมากค่ะ คือเรื่องของการสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ค่ะ การสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งนะคะ คือสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งเลยค่ะ ที่จะช่วยให้พนักงานเขารู้สึกว่าเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้จริงๆ โดยปราศจากความกลัวหรือความกังวลว่าความเป็นตัวเองของเขาจะทำให้เขาได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากคนอื่น หรือแม้กระทั่งความเป็นตัวเองของเขาจะถูกลงโทษหรือเปล่าค่ะซึ่งมันเป็นปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งเลยค่ะ ที่จะส่งผลต่อ performance ในการทำงาน แล้วการรู้สึกว่าอยากจะอยู่ต่อกับองค์กรต่อไปค่ะ จาก LinkedIn Internal Employee Voice Survey นะคะ เขาได้ทำการสำรวจแล้วพบว่าพนักงานถึง 82% ที่มีความรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ จะเกิดความรู้สึกสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเองค่ะ และยังรู้สึกอีกด้วยนะคะว่าคนที่เขาทำงานด้วยอย่างใกล้ชิดเนี่ยมีความใส่ใจเขาในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ใช่แค่พนักงานคนหนึ่งค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีผลสำรวจจากกลินค่ะว่าเขาก็พบเรื่องที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ว่าพนักงานเกือบครึ่งนะคะ เขาจะรู้สึกภาคภูมิใจกับองค์กรที่เขาทำงานอยู่เป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าองค์กรนั้นเนี่ยมีวัฒนธรรมที่ส่งเสริมให้พวกเขาได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ การเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้พนักงานที่อยู่เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ที่นี่มีความเป็นที่ของเขา จะเป็นอาวุธลับที่สำคัญมากๆนะคะ ที่จะทำให้พนักงานเลือกที่จะอยู่กับองค์กรนั้นไปยาวๆค่ะ และหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดเช่นกันนะคะ ที่จะทำให้พนักงานอาจจะอยู่กับองค์กรนั้นได้ยาวเกิน 5 ปีเลย ก็คือการที่เขามีเพื่อนร่วมงานที่น่าทำงานด้วย และเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ท่ามกลางคนเหล่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่พนักงานระดับท็อปต่างให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ ก็คือเรื่องของการที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ถูกที่ เขามีผู้นำที่ดี ให้การสนับสนุนที่ดี และงานที่เขาทำกำลังสร้างผลกระทบเชิงบวกบางอย่างต่อสังคมอยู่ค่ะ ซึ่งวัฒนธรรมองค์กรที่สามารถส่งเสริมสิ่งเหล่านี้ให้เด่นชัดขึ้น ก็จะช่วยดึงดูดให้คนกลุ่มนี้อยู่กับองค์กรของเราไปได้นานค่ะ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้เคล็ดลับดีๆนะคะ ทั้ง 3 ข้อไปปรับใช้ให้วัฒนธรรมองค์กรของท่านเป็นองค์กรที่มีความน่าอยู่ แล้วก็ดึงดูดคนที่ใช่ให้อยู่กับองค์กรไปนานๆนะคะ เพราะอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.